ว้าว มารอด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 เอาแล้วเซิร์ฟได้แล้ว คือนิดนึง นะ เข้าไว้ใกล้ก็ดันออกนะครับวิ่งตัดคลื่นไปเลยไม่ต้องกลัวนะครับทีนี้วิ่งตัดคลื่นไปเลยนะครับ อ่าแล้วตอนนั้นคลื่นโตโอ้ยล่วง <laughs> ไม่ได้รอแป๊บหนึ่งครับรอจังหวะคลื่นเดี๋ยวมันก็ตีลังกาขึ้นมานะครับ เรารอเอา
มาแล้ว
มาแล้วเนี่ยเราตั้งครับมาเออ เป็นไงล่ะ
<laughs>
อารมณ์อารมณ์เหมือนน้ำเข้านะ
รอดรอดรอด ปลาสู้เขา
อารมณ์น้ำน้ำเข้าน้ำเข้าน้ำเข้า
ขึ้นทีนึงขึ้นทีนึงอ่า อ่า
โอเคผมพี่นัทนะครับคลิปนี้นะครับมาแก้แค้นกับคุณป้ามหาภัยจากคลิปที่แล้วนะครับวิ่งแล้วตัวหลุดอันนี้ผมซ่อมมาแล้วนะครับอันนี้เราอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับหาดก็หาดทรายเม็ดแรกครั้งที่แล้วผมไปเล่นในส่วนที่เป็นหาดหัวตาลนะครับป้าผมหลุดเละไปแล้วนะครับอันนี้อันนี้ต่อ ต่ออีกทีต่อเรียบร้อยแล้วซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดไฟนะครับเป็น ตัวเดียวกับที่ใช้ในคาเซโนโตแมกมานะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น servo speed control นะครับ waterproof นะครับ โอเครีโมทก็ไฟสกายอันนี้ผม up มานะ สถานที่ก็นูนูนูเห็นคลื่นไหมเห็นคลื่นไหมด้านหน้านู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 เดี๋ยวเราจะไป surf กัน รอดหรือร่วงเดี๋ยวตามมา ถึงแล้วจะถึงแล้ว คุณ คุณว่าร่วงไหมเนี่ย <laughs> ต้องเคลื่อนดิ ตอนแรกดูไกลๆแล้วมันเล็กๆนะมาใกล้ๆลูกใหญ่เหมือนกันอยู่อ่ะ
ดูคืน นี่ ลูกเบ้อเร่อเลย
โอเคพร้อมนะครับกล้องไม่ต้องลงมาเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมลงดูเอง โอเคอย่าไปตกใจอย่าไปตกใจว่า ขึ้นมา อ่าไปต่อได้ไหม ออกขึ้นตี จริงๆต้องออกไกลๆหน่อยมั้ง ข้อดีอย่างเล่นทะเลนะคือ ไม่ต้องไปเก็บยังไงมันก็พัดเข้าฝั่งนะครับ โอเคเอาลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ ว้าว อ่ารอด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 เอาแล้วเซิร์ฟได้แล้ว ดูคืนนิดนึง นะ เข้าไว้ใกล้ก็ดันออกนะครับวิ่งตัดคลื่นไปเลยไม่ต้องกลัวนะครับอยู่ดีวิ่งตัดคลื่นไปเลยนะครับ อ่าแล้วตอนนั้นคลื่นโตโต โอ้ยล่วง <laughs> ไม่ได้รอแป๊บนึงครับรอจังหวะคลื่นเดี๋ยวมันก็ตีลังกาขึ้นมานะครับ เรารอเอา
มา
มาแล้วเนี่ยเราตั้งก็มาเออ เป็นไงล่ะ
ได้อยู่
โอ้
เออ
ย พัดเข้าฝั่ง อ่าอันนี้วันวันนี้รอดนะ ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย โอ้ยล่วงแล้ว นะ ทดสอบวิ่งนะครับ ลงน้ำไปอีกแล้ว โอ้โหครับ
<laughs>
ดูครับป้า ดูป้า
ป้าสู้สู้ ป้าสู้
ป้าห้าวยังวะ ขึ้นมาขึ้นมา
ลุ้น ลุ้นกับป้า ป้า
ป้าป้าตายอยู่กลางน้ำแล้ว
<laughs> แล้วจะมาได้ไหมอะ เออ เจอคลื่นใหญ่
รอจังหวะตั้ง ไม่ตั้ง ตั้งตั้งตั้ง
ขึ้นไหม
ไป
ไม่ <laughs>
อารมณ์อารมณ์เหมือนน้ำเข้านะ
รอด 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 ป้าสู้เขา
อารมณ์น้ำน้ำเข้าน้ำเข้าน้ำเข้า
ขึ้นทีนึง ขึ้นทีนึง อ่า อ่า
เดี๋ยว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 เคลียร์น้ำแป๊บนึงเคลียร์น้ำแป๊บนึง โอเคจากเราที่ทดสอบเล่นมาเมื่อกี้นะครับก็สรุปว่าใช้ได้นะครับแต่ข้อเสียคือไอเรือลำนี้ด้วยความว่าเขาเป็นเรือรุ่นเก่านะครับเก็บผมเก็บมาไว้หลายปีแล้วบางทีมันมีรั่วน้ำจะซึมเข้าตามตะเข็บอันนี้นะอาจจะต้องแก้แก้ใหม่นะครับแต่โดยรวมๆนะครับผมว่ามันเล่นเป็นเรือที่เล่นเล่นสนุกนะสวยอยู่นะครับแต่เมื่อกี้มันมีอาการน้ำเข้ามาเลยพลิกตัวช้าโดยปกติแล้วเนี่ยรุ่นนี้สมัยก่อนตอนแรกๆเนี่ยที่น้ำยังไม่ซึมเข้าเนี่ยเวลาโดนขึ้นปุ๊บมันจะตั้งอย่างนี้เลยแต่เมื่อกี้มันมีน้ำถ่วงอยู่ด้านข้างก็เลยไม่ตั้งมันทำให้ให้ตั้งช้าต้องรอคลื่นตีนะครับรวมๆก็ถือว่าเป็นเรือที่เล่นโอเคอยู่นะอาจจะต้องมีการปรับแต่งและอุดรอยรั่วนิดหน่อยถือว่าใช้ได้นะครับเป็นเรือที่ที่ถ้าเกิดใครมีแล้วลองเอามาแปลงอย่างนี้ง่ายๆนะครับมีอุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วอย่างพวก speed receive เอาจากของรถมาใช้เลยอย่างเนี้ยผมก็เอาแบตเตอรี่ของที่เล่นในพวกรถไฟฟ้ามาใช้นะครับ speed ผมก็เอาของรถมาใช้ receive ผมก็เอาของรถมาใช้ servo อาจจะลงทุนนิดนึงนะครับก็ลูกหนึ่งก็มาสักแปดสิบบาทเก้าสิบบาทนะครับเป็น servo สามสายตัวเล็กแล้วก็ ใช้ลวดตัวดึงเหมือนเดิมนะครับใบพัดก็ใบใบเดิมเพลาก็เพลาเดิมผมก็แปลงนิดหน่อยนะครับมอเตอร์ผมใช้มอเตอร์เดิมห้าสี่ศูนย์นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะรวมๆแล้วนะครับ โอเคไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณนี้สภาพ ตอนแรกมันมาอย่างนี้ ขากลับนี่ มันโดนปูยี่ปูยำ ดันเดินเดินอยู่ทำหลุดมือตกหักเลย
ขาหัก
แปะแล้วแปะอีก โอ้ดูเนี่ยโอ้สภาพเนี้ยแล้วกลับไปเนี่ยโอ้โห ผลผลชันสูตรนิติเวชไม่รู้จะว่ายังไงงานนี้
ลุงจะว่าไหมเนี่ย
เออ
ป้า
โอ้โหดูยับเยินจ้ะ อ้าวหลุดเลย <laughs> ตอนมามาเป็นตัวกลับกลับเป็นชิ้นหาถุงพลาสติกใส่กลับดีกว่า <laughs> โอ้ยคุณป้าเอ้ย คลิปที่สองแล้วเนี่ย สงสัย พอกันดีหมดความอดทนกันเองแล้ว ไม่ไหวแล้ว ครั้งที่แล้วมาก็อะไรนะหลุด หลุดลงน้ำร่วง ครั้งนี้มา เรือรั่วน้ำเข้า
ป้ามีประกันไหมอ่ะ
ตัวหักโอ้ย
หึ
พอกันดีคุณป้าเอ้ย ขายต่อแล้วกัน
มือสอง
เออ เอาไปหกร้อย
หกร้อยค่ะ
เอาไปหกร้อยไม่รวมแบบไม่รวมมีซีฟใครอยากได้เอาไปเลย
ใครสนใจ inbox นะคะ
เออเอาไปปั้นต่อนะไม่ปั้นแล้วไปแปะเอง
ติดต่อสอบถามได้ Pro nut ค่ะ
อืมไม่ปั้นแล้วไม่ปั้นแล้วมีตัวอื่นที่ปั้นเยอะ
อุ๊ย
พอกันที
หลุดหมดเลย
ฮะ เออ เอาหลุดอีก